บายเลือดพุ่งมาปุ๊บอะไรว่าอะไรเป็นลมเลยหน้ามืดเลยอ่ะแล้วเคยเจออีกคน
Mm.
ที่หิวมากๆนะอ่าคนที่แบบเพลียมากๆ
He used to do the um,
เนี่ย
cupping with the needle
จัดไปก็ไม่แน่อาจจะเป็นลม หน้ามืดเหมือนกันนะกำลังหิวข้าวเลย
for his cousin
เพราะว่าการจัดกระดูกเนี่ยต้องระวังอิ่มเกินไปหิวเกินไปอ่าให้อยู่
and then fainted.
ระหว่างพอดีนะอ่ามันจะอ่าที่หิวเกินไปนี่อะไรอาตมาจะยก
So have to be careful.
ตัวอย่างอีก
Because people when are too full or too hungry,
ทีหนึ่ง ไปจัดคอร์สที่สุราษฎร์คอร์สของ คุณจ๋า
they are not ready to, to be treated.
คุณนรัตน์ได้ไปไหมตอนนั้นอ่ะเออได้ไปนะนั้นเป็นผู้ยังเป็นผู้ช่วย
เขาเขาล้างล้างพิษตับไหม
อ่าละคอร์สล้างพิษตับเขาว่าอดข้าวจัดอดข้าวมีประมาณสามถึงสี่สิบคนอดข้าวและในอดข้าวคนนั้นเขาไม่ให้กินข้าวเลยนะเรามาเรียนนวดกันไม่ให้กินข้าวสักมื้อไม่กินแต่น้ำมะพร้าวกินแต่น้ำแล้วก็อะไรนะถ่ายอ่ะดีท็อกเนี่ยถ่าย
ล้างพิษตับ
ก็เข้าคอร์สมาวันแรกก็รู้สึกจะโอเคเนาะไม่มีได้กินข้าววันที่สองมา แล้วตอนเช้า
He used to go to the liver detox class.
ก็มีอยู่คน หนึ่งพิเศษ
So normally you don't eat anything, just drink some
คนนั้น อ่ะพี่น้อง เขาก็อยากจะให้เลิกเหล้า
light
ให้เลิกเหล้าเพราะเขากินเหล้า ไงก็งดทั้งเหล้างดทั้งข้าวด้วยเขาไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินข้าวด้วยพอมาทำปุ๊บเขาไม่ได้เป็นผู้อะไรนะนอนที่จะถูกนวดนะเขาเป็นผู้นวดนะเขาเป็นผู้อะไรหมอที่นวดนะ
vegetable food or soup.
ลงมือปฏิบัตินะ
เป็นหมอไม่ได้เป็นอ่าเป็น
เป็นหมอหมอเป็นปฏิบัติอ่า
ลงมือปฏิบัติ
หมอ
พอไปนวดให้คนไข้ปุ๊บเนี่ยอะไรมือไม้มันสั่นเออนั่นเป็นชักอะครับว่าลงภาษาอะไรนะ
นะ ลงแดงนะ
ลงแดงนะเคยเห็นคนลงแดงนะ
So one
คนลงแดง
one therapist
โอ้โห นอนแบบชัก แงกๆนะมือเท้านี่เย็นหมดเลย
who has not eat anything, just practice on one patient,
เอาไงดี โอ้โหพี่เลี้ยงอาตมาก็วุ่นวาย
and he became like a epi- he has like epilepsy.
ช่วยกันอ่า พอฟื้นมาขึ้นมาปุ๊บจากกดจุดอะไรเหลินจงอะไรเดี๋ยวจะบอกเลยว่านี่ดีกดนวดท้อง นวดอะไรปุ๊บ
So don't do when you have empty stomach, don't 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 work.
อ่าโอ้โหต่าง ต่างก็ต่างช่วยกันพอฟื้นกลับมาปุ๊บอ้าวลงมือปฏิบัติพอปฏิบัติรอบสองแค่นั้นอ่ะชักอีกทีหนึ่งละโอ้ อาตมาว่าไม่ไหว
So second time again epilepsy
ละ อ่าเพราะอะไรมันหิวข้าวด้วยนะหน้าน่าจะหน้ามืดชัก
because very hungry.
จนท้ายเนี่ยเราว่าไม่ไหวละสงสัยต้องเอารถโรงพยาบาลไปส่งนะพอรถไปส่งโรงพยาบาลปุ๊บพอตรงคือว่าเป็นอาการของการลงแดงนะอ่าลงแดงคือว่าคนขาดเหล้าขาดอาหารขาดน้ำตาลมันไม่พอเลยก็ไปหยอดน้ำเกลือเลยและวันนั้นนะตั้งแต่บ่ายมาเนี่ยอาตมาไม่สอนละทำไมถึงไม่สอนอาตมาประกาศบอกให้กับคนจัดงานว่าไม่ได้นะคุณให้คนอดข้าวแล้วมาเรียนนวดด้วยเนี่ยมันไม่ไหวมันไปกันไม่ได้
So since then
อ่าคอร์ส เราจะไปกันไม่ได้อาตมา
he do not want to teach this kind of practice in the
ว่าเอางี้ถ้าคน จะอะไรนะ
detox class.
อ่าดีท็อกหรือว่าทางล้างพิษตับอ่าก็ล้างพิษตับไปไม่ ต้องมาเรียนนวดคนที่จะเรียนนวดเนี่ยต้องอ่าให้กินข้าวให้กินอาหารอ่าเลยก็คอร์สนั้นก็บางคนที่เขาอยากจะเรียนนวดเรียนแล้วก็อ่ากินข้าวกินอาหารก็ทำกันจนเสร็จคอร์สทั้งหมดเลยไม่มีปัญหาสักคนเกือบไปวันนั้นอ่ะเกือบไปนะเสียวมากๆนะถามคุณนรัตน์เนี่ยเราต้องเอารถไม่ใช่โปรตึกตึงนะไม่ใช่รถอันนี้รถส่วนตัว
Never do.
รถส่วนตัวเลยไปส่งนะ
เนี่ยเนาะ ไปส่งนะต้นหยอดน้ำเกลืออันนั้นคือว่าไม่ได้กินข้าววันครึ่งอ่ะหน้ามืดเลยเนี่ยไม่ได้เหมือนกันนะเพลียฮะ
ไม่เข้าไม่เท่าไหร่เหล้าก็ไม่ได้กินไงลงแดงนะ
เหล้าก็ไม่ได้กินเนี่ยลงแดงเลยอันนี้ที่เคสบอกว่าหิวเกินไปอิ่มเกินไปนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะต้อง
ลงแดงเพราะเหล้า เข้าไม่เท่าไหร่
Not too full, not too hungry,
ตรงกลางพอดีนะ
ลงแดง
โอเคอ่ะขอให้คุณนรัตน์เป็นหุ่นกันในรอบนี้นะนอนหงายนะเมื่อกี้ท่านนอนคว่ำอาตมาไม่รีวายแล้วนะ
maybe. Okay.